น้อมส่งผลบุญ น้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะพี่น้อง ในทุกๆบุญค่ะ ขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนค่ะ บ่ว่าพี่น้องจะคิดการใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา รวดเร็วทันใจค่ะพี่น้อง สาธุค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญเนาะค่ะ อยู่วัดเลขธรรมกิจเนาะค่ะพี่น้อง สถานที่ที่มากด้วยโชคลาภเนาะค่ะ บารมีหลวงปู่เผื่อนเนาะค่ะ บารมีองค์เทพเทวา แม่นางไม้ แม่นางตะเคียนเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบได้ขอโชคขอลาภไว้เนาะค่ะ เจี๊ยบขอไว้ 7 งวดติดเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ 3 งวดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็จะเป็นงวดที่ 4 เนาะค่ะ งวดที่ 4 ที่จะตามมาเนาะค่ะ ถ้าเจี๊ยบมีโชคมีลาภ เจี๊ยบก็จะกลับมาทำบุญสร้างบารมีให้หลวงปู่เผื่อนเนาะค่ะ ตามกำลังทรัพย์เนาะค่ะ ที่เฮาได้มาเนาะค่ะพี่น้อง ครั้งแรกที่เจี๊ยบเดินทางมาวัดเลขธรรมกิจเนาะค่ะ ท่านปู่ก็ให้แตกสามโตตรงบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง รอบสองเพิ่นก็ให้ 87 เนาะค่ะ รอบสามก็ 85 เนาะค่ะ รอบนี้บ่รู้จะมีหยังเนาะค่ะพี่น้อง แต่ส่วนโตรอบนี้ก็มัก 0 เนาะค่ะ มัก 0 แล้วก็มัก 8 คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับผลบุญที่เฮาเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาอยากมีโชคมีลาภเนาะค่ะ ง่ายๆค่ะ ทำบุญสร้างบารมีค่ะ เจี๊ยบเชื่อว่าบุญบารมีเท่านั้นค่ะ ที่จะหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้เฮาเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ตามแต่เนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบก็จะตั้งจิตอธิษฐานเพื่อพี่น้องสายบุญ พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนค่ะ ที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้ เจี๊ยบเชื่อว่าพี่น้องทุกๆท่านที่รับชมคลิป ณ ตอนนี้ คือพี่น้องที่มีบุญสัมพันธ์กับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นองค์หลวงปู่เผื่อนเนาะค่ะ วัดเลขธรรมกิจ เจ้าอาวาสเนาะค่ะพี่น้อง อยู่วัดเลขธรรมกิจเนาะค่ะ ก็จะมีประตูมิติเนาะค่ะ ผู้ใดที่อยากข้ามมิติหรือว่าอยากตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ อยากเกิดเป็นคนใหม่ที่มากด้วยโชคลาภ ก็ให้ลองมาอธิษฐานจิตเนาะค่ะ อยู่ประตูมิติเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อผู้ใดบ่ศรัทธาก็บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง สิ่งที่เจี๊ยบเฮ็ดได้ก็คือการพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ทำบุญแล้วก็เบิ่งความสวยงามตามวัดวาอาราม แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อพี่น้อง พี่น้องก็สามารถร่วมอธิษฐานจิต แล้วก็อนุโมทนาสาธุไปนำกันได้พี่น้อง เกิดมาพ้อกันเนาะค่ะ ถือว่ามีบุญสัมพันธ์กันเนาะค่ะพี่น้อง ฮักกันแพงกันไว้เนาะค่ะ นะเมตตา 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 รวยโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับเนาะค่ะ ผู้ใดที่ดวงติดๆขัดๆเนาะค่ะพี่น้อง มาบอกพี่บอกน้องเนาะค่ะ ตื่นเช้ามาก็ให้พี่น้องไปทำบุญตักบาตร หลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จเนาะค่ะ เฮาก็มากรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮากรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็กำธูปมาเนาะค่ะ กำหนึ่งเนาะค่ะ กำหนึ่งมือของเฮาเนาะค่ะ ได้เท่าใดก็ซ่างเนาะค่ะพี่น้อง ได้เท่าใดก็ซ่าง กำมากำมือหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็มาตั้งจิตอธิษฐานอยู่หน้าห้องหรือว่าหน้าบ้านเนาะค่ะพี่น้อง สวดมนต์เนาะค่ะ บูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมเนาะค่ะ สวดบทสั้นๆที่เฮาเคยสวดก็ได้ อิหยังก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ที่เฮาสามารถที่จะท่องได้ ที่สำคัญต้องตั้งมั่นใน ศีลเนาะค่ะพี่น้อง ในศีลแล้วก็สมาธิเนาะค่ะ สมาธิต้องให้นิ่งเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ต้องคาถาดังกล่าวเนาะค่ะพี่น้อง นะมามีมา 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 นะชาลิติ สำเร็จด้วยนะโมพุทธายะ ขอให้ลูกร่ำรวย ร่ำรวย เปิดโชค เปิดลาภ รวย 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 กะสาธุเอาเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะ คาถาสั้นๆ เนาะค่ะ ในการเปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภยามมื้อเช้าเนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะ กะเก็บมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้อง FC ขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่แบบรับชมคลิปแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮาเกิดได้ใหญ่มาเนาะค่ะพี่น้อง เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาจะตุยตอนใดเนาะค่ะพี่น้อง ตอนที่เฮามีชีวิตอยู่เนาะค่ะพี่น้อง สิ่งที่เฮาทำได้ก็คือทำบุญสร้างบารมีให้เจ้าของ แล้วก็ทำบุญแผ่เมตตาให้องค์เทพเทวาดวงจิตดวงวิญญาณ แล้วก็เทพที่เพิ่นคอยรักสมรักษาเนาะค่ะ เทวดาที่เพิ่นคอยรักสมรักษาสังขารเฮาเนาะค่ะ คือขาดบ่ได้เนาะค่ะ เทวดาที่เพิ่นรักษาสังขารเฮานี่ อย่าลืมแผ่เมตตาให้เพิ่นหลายๆ เพราะว่าเพิ่นจะได้มีพลังเนาะค่ะ ในการคุ้มครองเฮา แล้วก็คุ้มกายสังขารเฮาเนาะค่ะ โดยเฉพาะเจี๊ยบเนาะค่ะ เดินทางไปหลายๆ สถานที่เนาะค่ะ เจี๊ยบจะต้องแผ่เมตตาให้องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆ อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเฮาไปด้วยจิตเมตตา เพิ่นกะเมตตากลับมาในเรื่องโชคลาภอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง นะเมตตา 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 พารวยโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้โชคดีค่ะ วันที่ 2 ร่ำรวย